ใต้แป้น Story
หนึ่งในนักบาสที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในเพย์ออฟปีนี้นะครับ นั่นคือ Jamal Murray หรือผู้บรรยายภาษาอังกฤษเรียกว่า Jamal Murray นะครับ Jamal Murray เนี่ยเขาใส่เสื้อเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ที่ denvernuggets เขาเล่นในตำแหน่ง point guard กับ shooting guard เขาเกิดวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ปัจจุบัน Jamal Murray หรือเมเร่อายุ ยี่สิบหก ปีแล้ว เขามีส่วนสูง หก ฟุต สี่ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร เขาหนัก เก้าสิบแปด กิโลกรัม หรือ สองร้อยสิบห้า ปอนด์ เขามี wingspan ยาวอยู่ หกจุดห้า ฟุต และก็เขากระโดดสูงถึง สามสิบเก้าจุดห้า นิ้วนะครับ Jamal Murray เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักบาสที่โดดเด่นนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่เล่นอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ย เขาเล่นที่มหาวิทยาลัยเคนตักกี้ ในปีนั้นเนี่ย สามสิบหก เกมที่ลงเล่น เขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดสอง rebound สองจุดสอง assist และ field goal ยิงสูงถึงระดับ สี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำงานกับโค้ชจอห์น คาริแพรีเป็นหนึ่งในผู้เล่นหน้าใหม่ที่ทำแต้มระดับ ยี่สิบ คะแนนต่อเกม เป็นสถิติของมหาวิทยาลัยนะครับ ก่อนที่ผลงานอันโดดเด่นของ Jamal Murray เนี่ยทำให้ตัวเขาเนี่ยถูก draft เข้ามาอยู่ใน nba เขาเป็น draft รอบแรกในปี สองพันสิบหก ในอันดับที่ เจ็ด เขาถูก draft โดยทีม denvernuggets แล้วก็อยู่เล่นกับ denvernuggets มาอย่างยาวนานนะครับ Jamal Murray เนี่ยไม่ได้เป็นผู้เล่นชาวสหรัฐอเมริกาเหมือนคนอื่นนะครับ เขาเป็นชาว Canada ผลงานโดดเด่นกับ Canada เนี่ยเขาพาทีม Canada ยู สิบหก คว้าเหรียญทองแดงในปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็เขาพาทีมเนี่ยเล่นรายการแพนอเมริกาเกม ได้เหรียญเงินในปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ Jamal Murray เนี่ยหลังจากเข้าสู่ nba เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นใช้ได้ ในปี rookie มักจะเป็นตัวสำรองเป็นหลัก ลงมาลงเล่นก็มีผลงานที่พอใช้ได้นะครับ เขามี เก้าจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย สองจุดหนึ่ง แอสซิสต์ สองจุดหก rebound และก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองเรื่อยมา Jamal Murray เกิดประสบปัญหาตอนนั้นเนี่ยเขาเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดทำให้ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเจ้าตัวต้องพักยาว หายไปประมาณปีกว่าๆนะครับสำหรับ Jamal Murray แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีหลายคนคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะกลับมาไม่ได้นะครับ สุดท้ายแล้วฤดูกาลนี้ฤดูกาลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเจ้าตัวก็เล่นได้โดดเด่นมากๆ ผลงานในฤดูกาลนี้ของ Jamal Murray นะครับเขามีผลงานอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย อยู่ในอันดับที่ สี่สิบสอง ของลีก เขา rebound อยู่ สามจุดเก้า ครั้ง อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ของลีก เขา assist อยู่ หกจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของลีก เขา steal อยู่ หนึ่ง ครั้งต่อเกม อยู่ในอันดับที่ ห้าสิบห้า เขายิงลูกโทษแม่นอยู่ในระดับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ ห้าสิบ ของลีก เขายิง สาม คะแนนสูงถึง สามสิบเก เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในอันดับที่ สามสิบแปด ของลีก และก็เจ้าตัวเนี่ยมีอัตรา Assist Turnover สูงในอันดับ ยี่สิบ ของลีกนะครับ ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในการ์ดที่น่าจับตามองมาก ผลงานใน Play-Off แล้วก็ยิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมา แต่ว่าปีนี้เนี่ยเจ้าตัวเล่นจนเราไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวเนี่ยเจ็บหนักมาก่อนนะครับ เรามาดูแมวมองว่าวิเคราะห์ว่า Jamal Murray เนี่ยเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นด้านไหนบ้าง เขาบอกว่า Jamal Murray เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีสัญชาตญาณที่ดีมาก เป็นผู้เล่นที่ฉลาดรวดเร็ว และก็เป็น playmaker ที่ดี เขามี step แรกที่เร็วมากๆ การเล่นกับสกรีนทำได้ดี การข้ามผ่านตัวเล่นเนี่ยทำได้ดีมากๆ และก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่มีพลังกระโดด สามารถขึ้นไปค้างตัวกลางอากาศ ปล่อยซ้ายเอี้ยวขวาเล่นลูกยากในกลางอากาศได้ เขาเป็นการ์ดที่สามารถวัดกับได้ทุกคนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าจุดที่มันน่าสนใจมากๆเนี่ยนั่นคือ speed ของ Jamal Murray เขาสามารถใช้ความเร็วกระชากหนีตัวประกบได้ และก็เขาเป็นคนที่มีการตัดสินใจที่ดีมาก เลือก play การเล่นได้ดี สร้าง play ได้ดี เป็นคนที่มักตัดสินใจได้ถูกตลอด แล้วอีกหนึ่งอาวุธที่มันอันตรายมากๆของ Jamal Murray เนี่ย นั่นคือเขาเป็นคนที่สามารถแบกทีมได้ และเขาสามารถพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ทำคะแนนก็ได้ จ่ายบอลก็ได้ เขาโดดเด่นทั้งการจ่ายบอลแล้วก็การทำคะแนนนะครับ รวมถึงการทำคะแนนของ Jamal Murray เนี่ยเป็นคนที่ยิงได้ไกลมาก สามแต้มระยะไกลทำได้ดี แล้วก็ระยะกลาง jump shot ก็เป็นหนึ่งในจุดที่มันเป็นจุดที่โดดเด่นของเขา เขาสามารถกดดันผู้เล่นเกมรับได้ และก็เรียกฟาวล์จากผู้เล่นเกมรับได้ และเป็นการ์ดที่ rebound บอลได้ดีนะครับ มองถึงตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่ครบเครื่องทุกมิติเลยก็ว่าได้ ข้อเสียของเขาเนี่ยเขาเป็นการ์ดที่เล็กเกินไป ในตำแหน่ง shooting guard เขามองว่า Jamal Murray เนี่ยมีขนาดหรือมีไซส์ที่เล็กเกินไป แต่ความโชคดีเนี่ยเขามี wingspan ที่ยาว เลยทำให้เขาเล่นได้ใน nba แล้วก็อีกหนึ่งจุดเนี่ยที่มันเป็นข้อเสียเนี่ยสื่อเขามองว่า Jamal Murray เนี่ยเป็นการ์ดที่ steal ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ด้วยความตัวเล็กของเขาอ่านการตัดบอลการอ่านจังหวะเกมเนี่ยมีไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก และอีกหนึ่งจุดเนี่ยตอนนี้ Jamal Murray เนี่ยเป็นทั้ง shooting guard แล้วก็เป็น point guard เขามองว่าถ้า Jamal Murray เนี่ยอยากพิสูจน์ตัวเองในตำแหน่ง point guard เขาต้องแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถจ่ายบอลได้ก่อนตัดสินใจทำคะแนน ตอนนี้ Jamal Murray เนี่ยเหมือนเป็น combo guard เป็นหลักนะครับ และข้อสุดท้ายเนี่ยสื่อเขามองว่าข้อเสียของ Jamal Murray เนี่ยเป็นผู้เล่นที่เสีย turnover ง่ายเกินไป และมีอัตราการเสีย turnover สูง ตรงนี้ถ้าปรับปรุงได้เนี่ยตัวเขาเนี่ยจะเป็นการ์ดระดับ top เลยก็ว่าได้ สรุปสุดท้ายนะครับ แมวมองบอกว่า Jamal Murray เนี่ยเป็นหนึ่งใน point guard เป็นหนึ่งใน shooting guard ที่มีของครบมือมาก เป็นคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อม พร้อมที่จะก้าวไปเป็นสตาร์ของลีก ถ้ายังพัฒนาแบบรวดเร็วแบบนี้ การเป็นสตาร์ของลีกไม่ใช่เรื่องยากนะครับ มาดูสถิติการทำคะแนนปีนี้ของ Jamal Murray กันบ้างนะครับ เขาเป็นคนที่โดดเด่นเรื่อง สอง คะแนนนะ ปีนี้ยิงไปทั้งหมด แปดร้อยสิบ ลูก ลงไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ด ลูก field goal ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนน ปีนี้จี๊ดจ๊าดมาก กดไปทั้งหมด สองร้อยสิบเก้า ลูก field goal ระดับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อแตกแยกย่อยออกมาเนี่ย Jamal Murray เนี่ยเป็นคนที่จบสกอร์ที่ห่วงได้ชัวร์มาก เมื่อเล่นที่ห่วงเนี่ยเขาจบสกอร์สูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เขาทำไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลูก ระยะกลางใกล้ห่วง สาม ฟุตถึง สิบ ฟุตเนี่ย ปีนี้เขากดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลูก field goal สูงระดับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ระยะกลางไกลห่วง สิบ ฟุตถึง สิบหก ฟุต ปีนี้เขาทำสูงถึง เก้าสิบเอ็ด ลูก field goal ระดับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเกือบ สาม คะแนน เขายิงอยู่ แปดสิบเอ็ด ลูก field goal สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่า สอง คะแนนระยะกลางระยะใกล้เนี่ยทำระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ สาม แต้มเนี่ยยิงสูงถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขายิงไปทั้งหมด สองร้อยสิบเก้า ลูกนะครับ การจบสกอร์ของ Jamal Murray ที่เขาถนัดที่สุดนะครับ เขาเป็นคนที่ jump shoot ได้ดีมากๆ ในการทำคะแนนทั้งหมดเนี่ยเขา jump shoot ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ลูก ถือว่าเป็นคนที่ jump shoot ได้ชัวร์สุดๆนะครับ และที่เหลือเนี่ยก็เป็นการเล่น fast break ข้ามเข้ามา layup จบสกอร์ที่ห่วง ก็ทำได้ดีเช่นกัน เขาจบสกอร์ที่ห่วงชัวร์ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นการยิงเช่งแป้น การ dunk และก็อีกหนึ่งจุดเนี่ยก็คือการ finger roll ข้ามมาหยอดนิ่มๆ นี่ก็เป็นอาวุธเด่นของ Jamal Murray และก็การ fadeaway เนี่ยเขายิงสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกว่า Jamal Murray เนี่ยเมื่อแกะทุกอย่างออกมาดูเนี่ยถือว่าเป็นจอมล่าสกอร์คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ และอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบมากๆเนี่ยเขาเป็นคนเล่น two man game เล่นกันสองคนกับนิโคลาโจคิดเขาเหมือนคู่หูที่มองตารู้ใจ เขารู้จังหวะซึ่งกันและกัน และอีกจุดที่โดดเด่นของ Jamal Murray เนี่ยนั่นคือการ assist เขาเป็นการ์ดที่สามารถทำคะแนนได้ทั้งวงในวงนอก และก็จ่ายบอลได้ดีนะครับเอาละครับ นี่คือ Jamal Murray ในปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยถือว่าเป็นการ์ดที่โดดเด่นที่สุดในเพย์ออฟปีนี้เลยก็ว่าได้ คุณว่า Jamal Murray เนี่ยจะก้าวไปเป็นสตาร์ของลีกได้หรือไม่ กับผลงานที่เขาทำอยู่ คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ